พ่อค้าสวัสดีค่ะ ชื่ออะไรคะ
ชื่อหมูครับ
คุณหมูนะคะ คุณหมูขายเป็นลูกชิ้นนึ่งเนาะ
ครับผม
มีหลากหลายเลยขายราคาเท่าไหร่บ้างคะ
ขายไม้ละห้าบาทชิ้นละห้าบาทครับ
ห้าบาทหมดเลยนะ โอเคค่ะ แล้วก็โมจะชอบตรงนี้ค่ะ แอบเห็นว่ามีทุกน้ำจิ้มเลย ไม่ว่าจะเป็นน้ำจิ้มซีฟู้ด มายองเนสพริก อะไรนะ ซอสพริก ซอสมะเขือเทศเนาะ ค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตดูนะคะว่ามีอะไรบ้างนะคะ นี่ เป็นแบบใส่กระด้งเลยค่ะทุกคนค่ะ แล้วก็นึ่ง มีหม้อนึ่ง เตาอยู่ทางด้านล่างนะคะ นี่ โอ้สว่างเลย เขาเอาม่านออกให้นะคะ แล้วก็ดูสว่างเลย นี่ฮอทดอกไส้กรอกก็มีนะทุกคน คือของขึ้นนะ นี่เขายังขายห้าบาทอยู่เลยนะคะ นี่ฮอทดอกปูอัดปลาหมึกอะไรก็มีนะคะ นี่ร้านนี้แบบเสียบไม้ค่ะ น่ารักเก๋ๆนะคะ นึ่งกระด้งนะคะ ทุกคน นี่ อ่า ไก่จ้อก็มีจ้า ลูกชิ้นปลาเต้าหู้หมูนะคะ หมูยอก็มีกุ้งก็มีนะคะ นี่ มีสามกระด้งให้เลือกเลย น่าทานมากๆ นี่ค่ะ ชิป นี่ค่ะโอ้ไส้อั่วก็มีนะ อ่า ไส้อั่วก็มีจ้ะทุกคนค่ะ นี่ อ่า พ่อคะขอดูน้ำจิ้มหน่อยได้ไหมจ๊ะ อ่า ช่วยคนน้ำจิ้มให้หนูดูหน่อยค่ะ ชิปยกมาหน่อยค่ะโอ้ยน่ากินมากค่ะ ขอบคุณมากนะคะ น่ากินไหมคะทุกคน ขอบคุณค่ะ อันนี้ก็เป็นบรรดาซอสนะคะ ซอสพริก มายอง ซอสมะเขือเทศนะคะ อันไหนขายดีสุดอะจ๊ะ อันไหนลูกค้าเขาจะกินเยอะๆอะ
ก็จะเป็นเต้าหู้หมู
เต้าหู้หมูนะ โอเคจ้ะ เต้าหู้หมูนะคะ ทุกคนค่ะ จะขายดีสุดเลยนะคะ อันนี้ฮอทดอกราคาขึ้น แต่ก็ไม่ขึ้นราคาเลยนะ โอ้ นี่ค่ะ อืม อ่า แยกน้ำจิ้มไปนะคะ อ่าแล้วทำไมถึงแบบมาขายเป็นฮอทดอกนึ่งพวกลูกชิ้นนึ่งอะคะ
มันง่ายดีพี่
อ๋อมันง่ายดีนะคะ แล้วใครสูตรใครคะน้ำจิ้มซีฟู้ด
ของแม่อะ
ของคุณแม่ใช่ไหมคะ อ๋อ โอเคค่ะนี่ อืม เออ คุณคุณหมูอายุเท่าไหร่อะถามได้ไหมจ๊ะ
สิบแปด
สิบแปดสิบแปดก็มาขายของเหรอเป็นงานเสริมหรือว่างานหลักจ๊ะ เรียนอยู่ไหม อ๋อเรียนอยู่นะ เก่งมากๆเลยค่ะ เป็นอาชีพเสริมใช่ไหม อ๋อ ขายแต่เสาร์อาทิตย์เนาะ โอ้เก่งมาก เผลอแป๊บเดียวจะหมดแล้วนะคะ ขายดีนะ จะหมดแล้วแป๊บเดียวเองหมู <laughs> เดี๋ยวนี้ถ่ายเพิ่มเติมหน่อยนะจ๊ะ
ตามสบายเลยพี่
ขยันมากๆเลยอ่ะ เขาก็จะมีจานนะคะทุกคน ไส้อั่วออเดอร์มาแล้วค่ะ นี่เหรอคะ ไส้อั่วเอากี่อันคะ ฮะ สองอันนะคะ ลูกค้าก็มานะ แล้วก็โมชอบชอบนมมากเลยอ่ะ
เลือกได้นะครับ
อันนี้อะไรจ๊ะพ่อค้าจ๋า
เป็นปูอบวุ้นเส้นครับ
ปูอบวุ้นเส้นจัดมาเลยจ้า กะเพราหรือเปล่านี่
ใช่ครับ
กะเพรานะคะ นี่ ชีสนี่แอบเห็นชีสไหลเยิ้มทะลุทะลวงนะคะ เอาชีสด้วย เต้าหู้ค่ะ โมชอบเต้าหู้ นี่ เต้าหู้แล้วก็อะไรอีกดีนะ มีกะเพราแม็กอยากได้อะไรอีกไหมคะ ห้าบาทเลือกเพลินค่ะทุกคนค่ะ ลูกค้าเขาก็มาเรื่อยนะ ตามสบายค่ะ ตามสบายค่ะ ตามสบายนะคะ มีนี้ด้วยนะ อะไรวะที่ที่น้องเขาชอบกินตอนสมัยเราขายอะ่ะ เนี่ย แวมไพร์เนาะ โนนโนนดูได้เลยค่ะ เออ แวมไพร์จ้ะ
ใส่น้ำจิ้มนะครับ
สิบยี่สิบสามสิบสี่สิบห้าสิบครบแล้ว นี่ค่ะ โอ้โห ให้กันอย่างนั้นเลย นี่ค่ะอ่า
มันไม่ใส่ถุงร้อนก็
อ๋อ อ๋อ ของทางร้านเขาจะเป็นแบบนั้น ถุงแบบนั้น นี่ค่ะ เอาน้ำจิ้มซีฟู้ดเลยนะคะ แซ่บๆเลยค่ะ
ใส่มาเลยเหรอครับพี่
ใส่เลยหรือแยก
ใส่ไปเลย ใส่ไปเลย อ๋อ ที่ร้านนี้เป็นถุงแบบนี้ใช่ไหมจ๊ะ
ใช่ครับไม่ไม่มีถ้วยโฟม
อ๋อ อ๋อ ครับผม
อะไรนะ
ไม่มีถ้วยโฟม ปกติเห็นร้านเขาใส่ถุงร้อน <laughs> ร้านนี้พิเศษนะ
มันเป็นถุงไฮโซ
เขาใส่ถุง เออ เป็นถุงไฮโซนะทุกคน อ่า
หรือว่าเป็นถุงร้อนรุ่นใหม่
เป็นถุงร้อนรุ่นใหม่หรือเปล่า จ้ะโอ้ยไม่เป็นไร โอ้นี่ค่ะเจ้าของร้านใจดีนะคุณหมูนะเขาแถมให้นะคะทุกคน น้ำจิ้มค่ะสาดเข้าไปค่ะ นี่อ่า นี่ อ่า
นี่ครับ
โอเคค่ะ จ่ายเงินเลยค่ะพ่อค้าค่ะคุณคุณแม็ก อืม ค่ะ
เท่าไหร่อ่ะ ห้าสิบบาทครับ
ห้าสิบนะจ๊ะไปเลยจ้ะ
ใช่ไหม อันนี้เผ็ดไหมครับ
คือเจ้าของร้านนะคะทุกคนค่ะก็คือ
เอาสองชิ้นครับ
เขาเรียนอยู่นะเสาร์อาทิตย์เขาก็มาช่วยแม่ขายนะแม่ก็ขายอีกที่หนึ่ง
เอาอย่างนี้ป่ะหรือไม่เอา
ก็คือช่วยกันขายคนละที่เลยนะคะนี่
ไม่ต้องใส่ซอส
ขวัญใจเด็กๆละค่ะที่นี่อืม นี่นะคะเป็นคนขยันตั้งใจมากๆเลยอ่า ซื้อไก่ยัง ลูกค้าเยอะเลยจ้ะ โอเคค่ะเพื่อนสำหรับคลิปนี้โมขอลาไปก่อนนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยค่ะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ